พลตรีประภัส ทบทวน ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองครับ
โดยเป็นเหตุการณ์ปะทะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ 15 เหตุการณ์ เชียงราย 5 เหตุการณ์ อุตรดิตถ์ 1 เหตุการณ์
ความพยายามของกลุ่มค้ายาเสพติดเนี่ยยังมีความพยายามที่เข้มข้น แม้เราปราบปรามหรือสกัดกั้นอย่างเข้มแข็ง เขาก็ยังทำแบบเข้มข้น นั่นก็แสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่ทางกองกำลังผาเมืองและกองทัพเนี่ยก็จะต้องเดินหน้าต่ออย่างไม่ลดละ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในช่วงปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยมันมีตัวชี้วัดว่าความรุนแรงของสถานการณ์ยาเสพติดยังรุนแรงเพิ่มขึ้น จากจำนวนครั้งที่ปะทะ ก็ทราบจากการรายงานว่าปะทะบ่อยกว่าปีที่แล้ว จำนวนยาที่ยึดได้ ยึดได้เยอะกว่าปีที่แล้ว การปะทะผู้เสียชีวิตก็เสียเยอะกว่าปีที่แล้ว นั่นแหละก็คือบอกว่าสถานการณ์ยังรุนแรงต่อไป ก็ขอขอบคุณทางกองทัพภาคที่ 3 กองกำลังผาเมือง ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง สนองนโยบายท่านนายก ทางกระทรวง และก็ทางกองทัพได้เป็นอย่างดี